มาดูวิธีการปอกขนุน แบบง่ายๆฉบับบ้านๆกันนะคะ อันนี้ก็ได้ตัดจนยางของเขาออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็สุกจนหอมแล้วนะคะ เป็นขนุนแดงสุริยาค่ะ ได้ผ่าไว้นิดนึงแล้ว พอดีคิดได้ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนะคะ ผ่าครึ่ง อ่า ผ่าครึ่งลูกไปเลยแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นลูก ปลายๆแล้วนะคะ ผ่าครึ่งออกมาสำหรับขนุนแดงสุริยายางเขาจะไม่เยอะเลยนะคะ ยางจะมีอยู่แค่นี้นะคะสำหรับลูกปลายก็ แกะออกมาได้น่าจะได้ยวงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าจะสิบกว่ายวงนี่แหละค่ะ มียางอยู่ตรงไส้อยู่ตรงไหนเราก็ใช้ถุงพลาสติกใหม่นะคะ เช็ดออกสำหรับใครถ้ากลัวมือโดนยางก็ใส่ถุงมือ นะคะ ใส่ถุงมือทั้งสองข้าง ใส่ถุงมือก็แก๊บใส่ถุงก็ได้ค่ะ สวมนะคะ ก็จะไม่โดนมือแล้ว อันนี้เราก็ทำการปาดไส้ขวานไส้ออกนะคะสำหรับใครที่มีมีดแบบ โค้งๆแบบสำหรับควานไส้ก็จะง่าย อันนี้เป็นมีดที่ เป็นมีดที่แบบมีดของเราใช้ในครัวเรือนปกตินะคะ ก็จะใช้แบบนี้ เพราะว่าเราแกะไว้รับประทานเองนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เห็นว่ายางเขาไม่เยอะเลยนะคะ ค่อยๆเอาไส้ที่เหลือออกนะคะ เราก็สามารถนะคะ ดึงแล้วก็จิ้มนะคะ ตัดออกมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสี ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้สำหรับแดงสุริยานะคะ ปลูกอยู่ที่บ้านเอาไว้รับประทานเอง อยู่ที่บ้านสำหรับอยู่ที่บ้านนี้สี่ปีนะคะ ได้รับประทานค่ะ นี่นะคะ ก็ซื้อต้นพันธุ์มาจากร้านต้นไม้นั่นแหละค่ะ นะคะ นี่นะคะ แดงฉ่ำเลยค่ะ รสชาติไม่ต้องพูดถึงหอมหวานกรอบค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดนะคะของขนุนแดงสุริยา เมล็ดเราก็สามารถใช้เอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มไว้รับประทานได้มีประโยชน์มากมายเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าทั้งได้กินเนื้อของขนุน และก็สามารถกินเม็ดของขนุนได้นั่นเองค่ะ อันนี้จิตก็จะแกะไปเรื่อยๆนะคะ พอแกะไปเรื่อยๆเราก็ค่อยมาดูเนื้อของเขากันค่ะพอเราได้คว้านไส้ตรงกลางออกแล้วนะคะ เราก็จะดึงออกแบบแบะเขาออกแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นลูกปลายแล้วนะคะ ก็จะได้ยวงแบบนี้ นี่นะคะ
Wow.
และแล้วเราก็ได้ยวงมาหลายยวงเลยค่ะ จากฝีมือการปลูกเราก็ได้รับประทานด้วย แดงสวยน่ารับประทานเลยค่ะ สำหรับขนุนแดงสุริยา หากใครนะคะที่ชอบทานขนมก็หามาปลูกทานหรือว่าซื้อรับประทานลองชิมดูนะคะ ปอกง่ายด้วยยางไม่เยอะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานั่นเองค่ะ คราวนี้ก็จะขอไปรับประทานขนุนต่อแล้วค่ะ